สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับรายการดีๆที่จะมาให้ข้อมูลนะครับและความรู้เพื่อเสริมอาวุธในการลงทุนกับ DW นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับบอสจิรวัตรจากทีม DW16 ครับผม
ครับกับผมปั๊มนะครับพานุพันธ์จากทีม DW หนึ่งหก เช่นกันครับ
โอเคห
ครับคุณบอสวันนี้
ลังจาก อ่าวันนี้เราเรียนรู้เรื่องตาราคาแล้วก็เอ่อสเปคค่าสำคัญนะครับเซนเกียร์ดีเคมากันพร้อมแล้ว
ครับ ครับ ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไป
ใช้จริงเนาะเออ
บนหัวข้ออีพีเจ็ด
ลุยลงสนาม
นะครับ ที่ว่าวางแผนเทรดบน DW หนึ่งหก ดอท คอม นะครับ โอเค
ครับ
โอเคแล้วเว็บไซต์ของเรา DW หนึ่งหก ดอท คอม ให้อะไรกันบ้างครับ โอเคข้อหนึ่งนะฮะข้อมูลสเปคของ DW ทุกตัวในตลาดนะครับเราก็จะมีการดึงข้อมูลจากทางตลาดมานะครับแล้วก็มีการคำนวณ estimate spec ของ
ครับ
DW ซึ่งมีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าตัวปัจจุบันตอนนี้
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่แน่นอนมันก็จะมาพร้อมข้อที่สองนั่นเองก็คือ เราจะมีฟีเจอร์ไว้ฟิลเตอร์นะครับเพื่อ support คุณลูกค้าในการค้นหา DW ที่ต้องการนะฮะ อ่าจาก DW เป็นพันกว่าตัวเนี้ย
เหมือนมาล่อนเนาะล่อนหาตัวที่ต้องการจริงๆเนาะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช่และแน่นอนครับหลังจากที่เจอตัวที่ต้องการแล้วนะฮะก็จะมีตารางรับซื้อคืน provide ให้นะครับ
ก็คือแผนที่การเทรดเนาะว่าตัวนี้เนี่ยเราจะซื้อแนวรับต้านอยู่เท่าไหร่ตัวลูกราคา
โอเค
DW ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องใช้ตารางราคาประกอบเนาะ
อืมอืมอืม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าเว็บไซต์กันเลยนะครับก็พิมพ์เลยนะฮะที่ พี ซี ของท่านหรือว่าบนอ่า iPhone อ่า
เบราว์เซอร์อ่า
เออใช่บนมือถือก็ได้นะฮะ
โฮมก็ได้ Safari ก็ได้อ่าใช่
ได้นะครับได้หมดเลยก็คือพิมพ์ไป DW หนึ่งหก ดอท คอม นะครับเข้ามานะฮะอันนี้คือหน้าแรกนะฮะเดี๋ยว
ครับ สมมติวันนี้ตื่นมาเลย
อืม
no idea เลยทำยังไงดีครับคุณบอส
ก็ฟีเจอร์แรกเลยครับผมว่าน่าจะฮิตกันเลยก็คือ DW Trade Idea นะครับปุ่มที่สามนี้เลยนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ
คิดไม่ออกแล้วอ่ะเรามาดู ไหนดู
อ่ะก็คือทุกๆเช้าเนี่ย
ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
ทางอ่าโบรกเรานะครับก็จะ provide ข้อมูลนะฮะให้ทำการบ้านก่อนเข้าสอบกันตอน สิบโมงนะครับก่อนเทรดจริงนะฮะ
อ่ะ
อ่าอย่างวันนี้วันที่ยี่สิบสามเฟบนะครับก็จะมีข้อมูล Big Brief ของวันนี้ ว่าตลาดจะเทรดเล่นอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ
เพื่อให้ให้ให้นักลงทุนเผื่อไม่มีไอเดียนะครับก็มาอ่านจากตรงนี้ได้นะฮะ โอเค อ่าอย่างวันนี้ก็ เอ โอ ที เนาะ
เอลทีเนาะ
อ่ะ
อ่ะลองใช้กันเลย
โอเค เดี๋ยวลองใช้กันเลยแล้วกัน
ครับ
อย่างวันนี้ เอ โอ ที คึกคักนะเทรดกันเยอะเดี๋ยวฟีเจอร์ต่อไปนะครับ ผมเดาว่านักลงทุนทุกคนก็จะมีหุ้นอ้างอิงอยู่ในใจอยู่แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะฮะตรง search box อันนี้นะฮะ
ครับ
พิมพ์ชื่อหุ้นไปเลยนะฮะ เอโอที
เอล ทีเลยเนาะอ่าพิมพ์ชื่อคุณแม่ไปเลยโอเค
อ่าวีสอง อ่าก็จะขึ้นมาหุ้นแม่เป็นอันแรกนะครับแล้วก็ตามด้วย DW มากมายถ้าใครมี DW อยู่ในดวงใจแล้วก็กดได้เลยนะครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปที่
ครับ ตัวแม่กันเนาะ step แรกนะ
เอ่อ DW อ่า step แรกตัวแม่ก่อน มันก็จะโชว์ DW ทั้งตลาดเลยที่อ้างอิงกับ
ใช่
หุ้นอ้างอิง เอโอที
เอโอ ที เนาะครับ
มีมีกี่ตัวเนี่ยโหเยอะมากเลยนะครับ
ยี่สิบแปดนะ
ยี่สิบแปดตัวนะครับ
เดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับ ข้างบนมันจะมี call กับ put เนาะตัวนี้ก็คือฝั่ง call อยู่นะครับ
อ่า call put คือเราแยกแยกตารางกันเดี๋ยวมารวมกันแล้วสับสนนะครับ
ใช่ ครับ
โอเคเพื่อความปลอดภัย มันเยอะมากขนาดนี้เราต้อง
ทำยังไงดีครับ
เอ่อฟิลเตอร์กันก่อน
สับสนละเริ่มเยอะแล้ว
ได้เอ้ยแต่ก่อนจะฟิลเตอร์กันเดี๋ยวผมไล่หัวข้อข้างบนก่อนเผื่อใครเพิ่งเคยเห็นตารางนี้อันแรกเนาะ
ครับ
อ่าหัวข้อแรกเนี่ย DW นะครับเป็นชื่อ DW นะฮะที่เราเคยเรียนกันนะชื่อยาวๆทุกตัวเลยยี่สิบแปดตัวนี้ราคา bid นะครับเป็นราคา bid ของ DW ล่าสุดนะฮะ โอเค Sense นะครับถ้าใครได้เรียนคือการเคลื่อนไหวนะครับ อ่าเกียร์อัตราทดนะครับความแรงไม่แรงก็ดูจากค่านี้นะฮะ
ครับ
มีทวนกันนิดนึงนะครับ ดี เค หรือ time decay นั่นเองนะครับ อ่าคอลัมน์นี้จะเป็น day ต่อ tick นะครับก็คือกี่วัน
กี่วัน
ผ่านไป DW จะลงหนึ่งช่องนะครับหรือ
ครับ
ก็โดยทั่วไปก็คือหนึ่งสตางค์นั่นเองนะครับ
ครับ
โอเคอันนี้อาจจะไม่เคยเห็นกันนะ
กี่วันสตางค์เนาะมองเร็วๆเนาะตัวตัวคิด
อ่าใช่ สามวันตังอ่ะอย่างนี้สามวันตัง
อ่า
ที ที เอ็ม นะครับย่อมาจาก time to maturity นะครับหรือเอาง่ายภาษาไทยนะครับก็คือ
อายุเหลือกี่วัน
อายุอายุเหลือกี่วันใช่
ใช่เหลือกี่วัน
สามสิบเจ็ดอ่าเหลือสามสิบเจ็ดวันนะแล้วหมดอายุเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันอ่านี่นะครับแล้วหมดอายุก็ตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
Implied volatility นะครับช่องต่อไปก็เป็นค่าความผันผวนแฝงนะครับ ก็จะเป็น input เพื่อเอาไปคิดมูลค่า DW ต่อไปนะฮะแต่อันนี้จริงๆในทางปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับดูดูสเปคสามตัวนี้ก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะฮะ
ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ ครับ
อ่ะ อันต่อไปนะครับเป็น เป็น ดี เค เปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับ โอเคอย่างอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า อันนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ
มองมองเป็น
ผ่านไปหนึ่งวัน
ต้นทุนเนาะว่าผ่านไปหนึ่งวันต้นทุนคุณอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะของราคาใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ก็ DW จะเสื่อมค่าไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อผ่านไปหนึ่งวันโอเค
ครับ
โอเคไปกันเร็วๆนะฮะ last trade นะครับก็คือวันซื้อขายสุดท้ายของ DW นั้นๆนะครับ
กำหนดอายุวันไหนเนาะอันนี้เราต้องเอาไว้เตือนระวังนิดนึง
อ่า อ่าเดี๋ยวจะดู
แต่ของเว็บเราก็จะบอกครับตัวไหนใกล้หมดอายุก็ขึ้นสีแดงเนาะใช่ไหม
อ่าอ่ะนี่ครับสีแดงจะมีไฮไลท์ให้ถ้าอายุน้อยๆนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อนักลงทุนเอ่อ aware ตรงนี้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่ ครับ
คอลัมน์สุดท้ายนะครับ issuer ก็คือผู้ออก DW
ผู้ออกเนาะใช่
ซีรีส์นั้นๆ
ใครเป็นคนออกอ่าโอเค
อ่า อย่างนี้หนึ่งหกนะครับก็เป็นธนชาติแล้วก็เจ้าอื่นๆนะฮะเรียงกันไปนะครับ
ครับ
โอเคเข้าใจ ทุกหัวข้อแล้วเดี๋ยวเราไปที่การฟิลเตอร์ดีกว่าเพื่อหา DW ที่
เอออ่าเริ่มเริ่มร่อนแล้วเนาะใช้เครื่องมือร่อนหา
โอเค
ตัวที่เราต้องการจริงเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็น sensitivity ก่อนเลย sense เนี่ยเราให้อันแรกเลยเพราะว่าการเคลื่อนตัวนี้สำคัญผมว่าสุดๆแล้วนักลงทุนก็จะ
ครับ
มองช่องนี้เป็นก่อนนะฮะ
ใช่
ผมจะเซตให้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสาม เนาะ โอเค แล้วก็ gearing นะครับ ความแรงนะครับผมเอาสักเอ่อสามนะครับคุณปั๊ม
ครับ
กำลังดีนะ
ประมาณสามเลย สามขึ้นไปแล้วกันเนาะสามขึ้นไป
แล้วก็ สามขึ้นไปสามขึ้นไปนะฮะ อย่างน้อยก็ ไม่ไม่เบาเกินนะฮะแล้วก็ ที ที เอ็ม นะครับอายุสักเอ่อใหม่ๆแล้วกันครับสักสี่เดือน
ครับ สี่เดือน
ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันอืม
อ่าใช่ตัวนี้
โอเคนะครับ ก็ใส่มีอย่างอื่นช่องให้ใส่นะครับ
ครับ
จากเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็ใส่ตามสบายนะครับในที่นี้เราใส่แค่สามอันนี้ก็ก็ครบถ้วนแล้วนะฮะเดี๋ยวลองดู
ใส่ได้เลย ค่าหลักๆเนาะที่ที่คนเล่นกันนะครับ
อืม ใช่ก็หลักๆ โอเค จาก ยี่สิบแปด ตัวเหลือ สี่ ตัวนะครับ ที่ที่เราอยู่ใน scope ของเรานะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดก็จะเป็นการ ranking นะฮะเพื่อดู
อืมใช่
กันว่าเป็นยังไง
สามารถกด ranking ได้เนาะเพราะว่าเรามองเราอยากให้น้ำหนักอะไรเนาะ
นะครับ อันนี้ผม ranking gearing กันนะครับ ความแรงนะครับ จากมากไปน้อยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อ่ะเฮ้ยแหมอยากเล่น DW แรงๆนะครับ อ่ะอู้เจ็ดกับหกอ่าสองตัวนี้ก็นับว่าแรงแล้ว
ใกล้เคียงกันเนาะ
แต่แล้วก็การการเคลื่อนไหวเป็นไงคุณปั๊ม
เรามาดูเซต
ก็
ดูสีนะครับก็ก็อยู่ใน เจ็ดจุดแปดเนาะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงอ่า
ใกล้เคียงเรียกว่าใกล้เคียงแล้วกัน
โอ้โทษทีใกล้เคียงกันนะครับโอเค gearing แต่
ครับ
gearing ความแรงก็ต้องดูอ่าต้นทุนด้วยครับ เหมือนดอกเบี้ยครับที่คุณปั๊มได้กล่าวไว้อ่า
ใช่ต้นทุน
นะครับ อันนี้มัน
ตัวดี เค ก็เหมือนต้นทุนของเราเนาะเวลาเราลงทุนปุ๊บ
ใช่
ดี เค นี่ก็คือค่าเสื่อมใช่ไหมครับเรามีต้นทุนเอามองเป็นดอกเบี้ยแล้วกันอ่ะเราจะโดนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะใช่ในในวันทุกทุกวันที่ผ่านไปเนาะใช่
ใช่ ใช่ อ่า ครับ ครับ
ก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาเลย
เนี่ย ดี เค อันแรกมัน โอ้หนึ่งวันหนึ่งตังค์นะครับ อันนี้
วันครับใช่ใช่
สองวันแล้วก็หนึ่งตังค์อ่ะนี่ก็เหมือนจะน่าสนใจนะ
ครับ
แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับโหนี่สามจุดแปดอันนี้หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเออหนึ่งจุดเจ็ดเก้าก็ดูกำลังพอดีพอดีเนาะ
ใช่
โอเค
ใช่
สมมุติสมมุตินะ ตอนนี้ผมเลือก เอ โอ ที หนึ่งหก ซี สองหนึ่งศูนย์หก เอ เป็น choice ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ผู้ใช้งานนะนักลงทุนก็กดเข้าไปได้เลย โอเค ก็จะมาโผล่หน้า indicative price and info นะครับ ก็จะเจาะลึก ไปที่ DW ตัวนั้นๆแล้ว
ในตัวนี้เลยเนาะเป็นตัวอย่างก็สองหนึ่งศูนย์หก
อืมอืม
เอ เนาะ เอ โอทีหนึ่งหก
โอเค
ซี สองหนึ่งศูนย์หก เอ อ่าครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไล่ไปนะครับนะเป็นชื่อนะฮะเพื่อดูอีกทีนะฮะว่าเข้าถูกตัว
ครับ
แล้วก็จะเป็นเกรดอายุของมันนะครับ ถ้ามันวิ่งสีส้มไปสุดขวาเนี่ยก็คือหมดอายุแล้ว
หมดอยู่เนาะอ่าอันนี้ก็เหลือเยอะเลยเนาะร้อยยี่สิบแปดวัน
อันนี้ เหลือเยอะเลยมาไม่กี่วัน อ่าเนี่ยร้อยยี่สิบแปดวันหนูก็สี่เดือนเศษๆนะฮะก็ใช้ได้เลย อ่ากำลังใหม่ๆนะฮะแล้วถ้าต่อมาก็จะเป็น อ่าราคาแม่นะครับ
ครับแม่เนาะ
อ่าแล้วก็ราคาตัว DW นะฮะราคาลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีว่า
ก็สังเกตว่าดูราคาแม่ก็อัปเดตเนาะเราจะมีราคาอัปเดตอยู่ว่าราคาที่เห็นเนี่ยตอนนี้มันอัปเดตล่าสุดคือวันเวลาเท่าไหร่
ใช่ ใช่ นี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ก็ตอนบ่ายบ่ายสามอืม
ครับ
โอเคแล้วก็จะเห็นว่าเออ แล้วมันบวกมากี่เปอร์เซ็นต์เทียบจาก close เมื่อวานนะครับ แม่ก็สี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่านี่ขึ้นแรงเลยแม่นะครับ
เปอร์เซ็นต์เนาะ
แน่นอน DW ตัวลูกเป็นไงครับโอ้โหก็ต้องขึ้นด้วยอัตราทด
มันยี่สิบ ก็จริงๆเอาเปอร์เซ็นต์แม่ที่เปลี่ยนไปเนาะคูณ
ยี่สิบสี่
gearing ได้เลยนะครับก็ สี่จุดศูนย์แปด เนาะคูณ หกจุดศูนย์เก้า เนาะก็ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ยี่สิบสี่สองสี่
ก็จะ ประมาณนี้อ่า
ประมาณประมาณครับ
ก็แปลว่า DW วันนี้ก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัวได้ถูกนะฮะ
ครับ
โอเค แล้วก็โซนต่อมาก็เป็น Sens Gear Decay นะครับสามสเปคสำคัญที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับโอเคก็จะ มาแสดงตรงนี้อีกทีนะฮะ ที ทีเอ็ม
ใช่
นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันอายุของมันที่เหลืออยู่นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆทั่วไปเผื่อมีคนสนใจแล้วก็อยากจะถือถือถือยาวจนหมดอายุก็ได้นะก็ตรงตรงนี้ก็จะเข้ามาดูกันได้นะฮะ
ครับ ใช่
โอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมอ๋อแล้วก็มี last update นะครับว่าเออไอ้ Send เจ ดี เค เนี่ยมันถูกคำนวณล่าสุดกี่โมงนะฮะ
ใช่ ก็จะสังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นราคาเนาะเวลาคำของการราคา
ก็จะ อืม ราคา
ตัวสเปคเนี่ยมันก็จะคำนวณมีเวลาของการคำนวณสเปคเนี่ยเนาะ
ใช่
ครับ
เพราะว่าสเปคสเปคบางเอ่อบางที่ก็อาจจะเป็นวันต่อวันนะของเราจะทำตอนเช้าตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นก็จะอัปเดตกัน
ใช่ ใช่
real time เพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็น DW
วางแผนได้
สเปค DW ตัวนั้น
ใกล้เคียงความเป็นจริงมากสุดใช่
ได้ real time ใช่ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว หลังจากทุกอย่างผ่านหมดแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นตารางราคานะครับ
ครับ
เป็น bid แม่กับ bid ลูกนะครับ นี่คอลัมน์แรกครับ
สมมุติเราได้แล้วว่าสเปคนี้แหละเราต้องการเนาะได้หุ้นแม่หุ้นอ้างอิง เอ โอ ที เนาะแล้วสเปคนี้คือตัวนี้เลย ดับเบิลยู เอ โอ ที หนึ่งหก ซี สองหนึ่งศูนย์หก เอ อ่ะพอจะจะเทรดจริงละอ่ะเราต้องดูอะไรบ้างเนาะใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ อันนี้จะบอกเป็นแผนที่ถ้าเราเคยเรียนกัน ถ้าจำมันได้นะครับ อันนี้แม่ราคาเท่าไหร่แล้วลูกอายุเหลือลูกอายุเหลือเท่านี้
ใช่ ลูก
ลูกจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็จะตามตารางนี้ โอเค
ใช่
ที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยตารางนี้ก็จะถูกอัปเดต recal เรื่อยๆนะครับ เหมือนสเปคเลยก็คือ แม่มันเคลื่อนตัวไป ไอ้ไอ้ตารางนี้ก็จะขยับตาม อ่า เรื่อยๆอัปเดต
ถ้าเป็นสมัยแรกๆนะครับคุณบอสเราเวลาเราเทรดกันเนาะเราต้อง
ระหว่าง
จะเป็นตารางเป็น พี ดี เอฟ เนาะเวลาเราอยากจะได้เอ๊ะสมมติวันนั้นมันเหวี่ยงแรงๆหรือวันต่อมาเหวี่ยงแรงเนี่ยตารางมันหลุดไปเราต้องอาจจะต้องโทรหาผู้ออกใช่ไหมครับว่าขอตารางใหม่หน่อยอ่ะบางทีในราคาในตลาดเนี่ยมันวิ่งไปแล้วเนาะไม่ทัน
อืม อืม ใช่ เสียจังหวะ
อาจจะ เสียจังหวะอ่าการเทรดได้ครับใช่
ใช่ โอเค
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พัฒนาเดี๋ยวนี้โลกพัฒนาขึ้นอ่าเราก็พัฒนาตาม
ครับเราเรา เรียกว่าเราก็พัฒนาให้ให้ให้มันตารางมันเคลื่อนที่ตามราคา
อ่า ใช่ใช่
real time เลยครับเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า
ให้นักลงทุนได้ใช้งานสะดวกขึ้นไม่ไม่ไม่ช้าไม่เสียจังหวะการลงทุนนะครับ
ใช่ แล้วก็อีกอันนึงฟีเจอร์อยากแถมก็คือถ้าลูกค้าอยากจะดูแบบ เลยหลักเลยกรอบของไอ้ตารางนี้จริงๆเนี่ย
ครับ
ก็สามารถไป simulate ได้นะครับ เราจะให้เอ่อเป็น text box ช่องตรงนี้ใส่ราคาได้ สมมุติ ผมมองไว้ว่าเอ๊ะ เอ โอ ที แม่สักเจ็ดสิบบาทเนี่ย ลูกจะเป็นเท่าไหร่ อ่า
สมมุติเป้าหมายแล้วกันอ่ะเป้าหมายนักลงทุน
เป้าหมายเอ้ยเรามองเจ็ดสิบเรามองเจ็ดสิบ
ในวันไหนดีครับสัก
เอ่อ วันที่แปดมีนาอ่ะไปอีกสองสามอาทิตย์อุ้ยเรามองไกลเลย
มีนาตัวอย่าง
<laughs> รันไกลเลย
อ่าสมมติเราซื้อเท่าไหร่เราซื้อสี่สิบเอ็ดตังค์มานะครับ
อ่ะแล้วก็ซิม อ่าสี่สิบเอ็ดโอเค นี่ นะวันที่แปดมีนานะครับ ถ้าแม่ขึ้นไปจริง
อืมหกสิบสาม
ก็จะ ลูกอยู่ที่หกสามอืม
ก็ชั่งน้ำหนักนะครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ละแผนการเทรดของนักลงทุนเนาะ
ก็จะเป็น ใช่
อ่า
ก็ก็จะมา อ่าสอนการใช้นะครับ ก็แค่นี้เองใส่ราคา
ครับ
target ที่เราอยากจะเห็นนะครับ แล้วก็วันวันที่ถ้ามันเลยไปก็ปรับได้
ครับ วัดได้
แล้วก็กด simulate นะครับ
ครับ
ตารางจะถูกคำนวณใหม่ นะฮะให้ลูกค้าวางแผนเทรดได้สำหรับคนที่วางแผนเทรดไกลๆเนาะคือ
ใช่
off จากตารางเนี่ยก็มาปรับตรงนี้ได้เลย
ครับ ผมอยากกลับไปดูตารางปัจจุบันปุ่มไหนดีครับคุณบอส
อ๋อกดเคลียร์ได้เลยครับ มาไกลแล้วฮะเจ็ดสิบบาทอ่ะกลับไปที่เดิมนะฮะ
อ่าครับเหมือนที่เดิม
อ่าเห็นนะอัปเดตแล้วหกสิบสี่เลย <laughs> เมื่อกี้หกสิบสามเลยอ่านี่ก็
อ่า กลับมาปกติแล้วใช่อัปเดตแล้ว หรือหรือหรือนักลงทุนท่านใดนะครับ อยากเทรดในวันเนาะก็ใส่แค่ช่องราคาเนาะเพราะว่าตัว default ของวันที่ก็จะเป็นวันปัจจุบันอยู่แล้วเนาะที่เข้าเว็บไซต์นะครับ
อืมอืมอืมได้ครับ ก็อ่าไม่ต้องใส่สองช่องก็ได้ใส่ช่องใดช่องหนึ่งก็ก็ได้อยู่ครับเดี๋ยวตารางจะคำนวณให้โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะครับหน้าแรกเดี๋ยวเราจะไปแหมเดี๋ยวคนเทรดห้าสิบจะน้อยใจนะฮะเซ็ตห้าสิบจะน้อยใจ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเซ็ตห้าสิบ
มีเรามีให้ safety ให้ให้ฟิลเตอร์ได้ด้วยอ่าแล้วก็
เฉพาะเลย
ได้เหมือนกันเลย
คือหน้าแรกเข้ามาเนี่ย DW หนึ่งหก ดอท คอม เนี่ยปุ่มแรกเลยครับ เซ็ต ห้าสิบ DW เข้าไปเลยครับ
ครับ
อ่านี่เป็น เซ็ต ห้าสิบ DW ทั้งตลาดนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเราฟิลเตอร์ก่อนดีกว่ามันมันเยอะเนาะโอ้โหดูดิเซ็ตห้าสิบเยอะมากนะครับ
เยอะ เยอะมาก
เราค่อยๆไปนะฮะ โอเค อันแรกก็เอาเอ่อ เซ็ต ห้าสิบนะครับ ศูนย์จุดห้า นะฮะ
ห้าอะไรกันเนาะ
ประมาณ หนึ่งจุดสาม โอเค ไม่ลื่นเกินไปนะครับ
ครับ
gearing gearing ปล่อย
ต้องบอกว่าธรรมชาติของ safety เองมันเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วด้วยเนาะ
อืมอืมปึ้ง โอเค เมื่อกี้เราดู call อ้างอิง เอ โอ ที หุ้นรายตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราลองดู put บ้างนะครับอ่ะกดปุ่ม put เลยตรงนี้นะฮะสีแดงเลยจะได้ไม่สับสนนะครับ
ครับ
โอเค อ่ะ sensitivity อ่าคุณปั๊มนิดนึงไหมครับ brief มันแตกต่างยังไง
ใช่ตัวนี้ตัวนี้ต่างกับตัวหุ้นนะครับหุ้นเซนหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งช่องแม่หนึ่งช่องลูกเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัว
อืม อืมอืม
safety เนี่ย หนึ่งจุดนะครับของตัวดัชนีอ้างอิงเนาะก็คือตัวนี้ก็เป็นแล้วแต่ซีรีส์เนาะตัว
อืม
safety เนี่ยหนึ่งจุดก็คือลูกหนึ่งช่องอ่า จะต่างกันใช่
อ่า จะต่างกับตรงนี้นิดนึง โอเคอ่า
จำง่ายๆคือหนึ่งจุดหนึ่งช่องเลยละกันอ่า
หนึ่งจุดหนึ่งช่อง เซนหนึ่งก็คือหนึ่งจุดหนึ่งช่อง
เซนหนึ่งคือหนึ่งจุดหนึ่งช่องใช่
โอเค
ถ้า
อันนี้ก็ ranking ได้เหมือนเหมือนกันนะครับ gearing ก่อนนะฮะ มากไปน้อย อ่ะ สมมุติตัวนี้ โอเค เซนศูนย์จุดหกแปดอ่ะ ก็ไม่ได้หนืดมากนะครับกำลังดี อ่าแล้ว gearing ก็สูงสุดเลยจากการ ranking นะครับ กดไปเลยนะฮะ set S ห้าศูนย์หนึ่งหก P สองหนึ่งศูนย์หก A นะครับ อ่ะ กดเข้าไป ก็จะมาหน้า indicative price and info นะครับ เป็นของ DW ตัวนั้นชื่อถูกต้องนะฮะ ก็เหมือนกันเลย ข้อมูลคล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่นี้จะเป็น put และ อันนี้ก็จะเห็นว่า อ่ะ future ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์อ่า put ก็ลงนะครับ ถ้าใครได้จำกันได้นะฮะ put ก็จะวิ่งสวนทางกับ
กลับด้านกันเนาะ
แม่ ใช่ โอเค ตารางราคานะครับ ก็ทวนกันนิดนึง ก็จะเป็นใช้ offer แม่นะครับ ไปชนกับ bid ลูกนะครับ bid ของ DW นะฮะ ถ้าเป็นฝั่ง put นะครับ โอเค ตารางราคาเนี่ยก็จะถูกดีไซน์ไว้นะครับ ให้ ความความถี่มันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า จุด
ศูนย์จุดห้าจุด
ของแม่นะครับ ศูนย์จุดห้า จุด
ต่อลูก
อ่า เพื่อจะให้ไม่ละเอียดไปไม่ถี่ไป เพราะว่าเอ่อ
ครับ
tick size ของ future อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเรามา เกลี่ยซอยเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง จะละเอียดเกินนะฮะ
อาจจะเห็นราคาจุดอาจอาจจะเห็นจุดหกจุดห้าหกจุดห้าหกยาวเลยก็ได้นะครับ ใช่
อันนี้เราก็ทำให้มันพอดีพอดีนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า จุดนะครับ
ใช่
โอเค
จะได้เห็นช่องราคาอื่นเนาะ
อันนี้จะเป็น bid ของ Safety Put Series นี้นะฮะ
ครับ
ไล่ไป อ่ะ โอเค แล้วก็ Simulate ก็ Simulate ได้นะครับ อ่ะ ผมซิมให้ดูหน่อยละกัน อ่ะ สมมุติ มองว่าลงไปเก้าร้อยเลยวันนี้อาจจะ crash ได้ตอนบ่ายสมมุตินะฮะ
ครับ
อ่าก็ซิมไปนะฮะตอนนี้อยู่ห้าสิบหกตังค์เนาะ โอเคซิมไป อ่าตารางก็ถูกปรับอ่า future ลงนะฮะตลาดลง จากห้าสิบเก้าเมื่อกี้ใช่ไหมห้าสิบหก ห้าสิบหกเมื่อกี้นะครับก็เป็นเจ็ดสิบห้า
ให้ลงเนาะตัว DW ก็ขึ้นเพราะตัวนี้เป็นฟุตนะครับ
ใช่ โอเค ฟีเจอร์ของตารางก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะครบถ้วนที่นักลงทุนสามารถวางแผนได้มาวางจุด stop loss จุด take profit ได้แล้วนะครับ
ครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปที่อันนี้นิดนึง โอเคข้อสามตารางครับซื้อคืนคุณปั๊มมี ผมดอกจันไว้นะฮะสำคัญมาก
ครับสำคัญมากครับตัวนี้ก็คือเราเข้าเว็บไซต์เนาะ
อ่า
ดับเบิลยู หนึ่งหก ดอท คอมใช่ไหมครับแล้วก็ใช้
อืม
search filter เนาะสเปคที่ได้ละทีนี้ถ้าเกิดถูกใจของค่ายเราหนึ่งหกนะครับก็สามารถใช้ตารางราคาในเว็บไซต์ได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสมมุติว่าถูกใจค่ายอื่นๆแล้วกันในตัวนั้น
อืม ได้เลย อืมอืม
เอ่อเทรดตัวไหนก็ใช้ตารางราคาของเจ้านั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ละเจ้าเนี่ยตารางราคาที่แม่นยำที่สุดก็คือของเป็นทางผู้ออกนะครับตัวนี้
ใช่
บางครั้งอาจจะมีนักลงทุนบางท่านเทรดหนึ่งหกเนาะแต่ว่าเปิดจากเว็บไซต์อื่นมาก็อาจจะเอ๊ะทำไมราคาไม่ตรง
อืม ใช่
หรือว่าเปิดจากเว็บไซต์เราแต่ว่าไปเทรดของเจ้าอื่นอย่างเงี้ยก็เอ๊ะทำไมราคาไม่ตรงจริงก็คือว่าราคาตารางตารางราคาเนี่ยที่ตรงที่สุดก็คือตามผู้ออกเนาะก็คือเทรดเจ้าไหนใช้เจ้านั้นนะครับตัวนี้ใช่ไหม
อืม อืม ครับไปเข้าเว็บไซต์ของเจ้านั้น
อาจจะมาใช้ เครื่องมือของเราเนาะในการ search หาสเปคที่ถูกใจก่อนนะครับ
อืม
ก็ค่อยไปเปิดดูตารางราคาในเจ้าที่ถูกใจแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเคก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับสอนการใช้เว็บแล้วก็ฟีเจอร์หลักๆที่นักลงทุนใช้กันจริงๆนะฮะ
ครับ
ก่อนจากกันนะครับผมมีฝาก channel ของเรานะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับความรู้ดีๆ Facebook นะครับ search ไปเลยนะครับ DW หนึ่งหก นะฮะ
ครับ
แล้วก็ ไลน์
ไปนะครับ
นะครับ
ก็ search เลยเนาะ
พิมพ์ at
at sign
อืม
DW หนึ่งหก
ใช่
นะครับตัวนี้ก็สามารถขอตารางราคาได้เลย
ใช่ ครับ
พิมพ์เข้าไปในช่องแชทใน ไลน์ เลยนะครับตัวนี้ก็เช่นสมมุติว่าเราอยากดูตารางราคา
ครับ
เอ โอ ที เนาะแล้วก็พิมพ์ เอ โอ ที แล้วก็ส่งเข้าไปในเอ่อ message เนาะในทางไลน์
ในไลน์ได้เลย
ตัวตารางราคานี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้คลิกต่อเลยเนาะ
ใช่ นะครับอีกอันนึงนะครับ Open Chat นะครับแหล่งรวมนักเทรด DW นะครับมาแชร์ความรู้และข้อมูลดีๆกันนะฮะตอนนี้มีโอ้ สี่พันสองร้อย คนแล้วนะฮะ
ใช่ใช่คือคัก
ก็เชิญชวนนะครับคึกคักเลยนะครับทุกวัน
ครับ
โอเค
ครับ
และที่สำคัญที่สุดครับคุณตั้ม
ครับรายการของเรานะครับ DW หนึ่งหก Turn Pro นะครับทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์เนาะสองทุ่มตรงนะครับ
อ่า
ก็ทาง Facebook เนี่ยครับก็อย่าลืมเนาะกดติดดาวเลยเนาะติดตาม อี พีใหม่เราจะได้ไม่พลาดนะครับใช่ไหม
อ่า ครับ อืม
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่านักลงทุนทุกท่านจะได้ความรู้ดีนะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเราใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมและปั๊มก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ